สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะฮะเราพามาอัปเดตปืนสั้นที่มาใหม่เป็นปืน GBB อัดแก๊สนะครับจากค่าย WE ไต้หวัน แล้วก็ค่าย KJ WORK ที่มาวันนี้นะครับ แล้วมีงานของ AW มาด้วยนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับมันเป็นรุ่นที่ เพื่อนๆครับมันเป็นรุ่นที่ ตลาดต้องการเป็นอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น M1911 Beretta M92 Beretta M9A1 แล้วก็ปืน Glock 17 18 นะครับ 23 แล้วก็ AW ทรง Hi-Capa Custom หรือจะเป็นตัว MK1 ซึ่งหายไปนานมากแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรพวกแก๊ส พวก speed loader นะครับ แล้ววันนี้เรามี โดยรวมเรามีเป้ายิงทางด้านหลังของแอดมินน้องนัทนะครับช่างบอสเดินมาก่อน เป้ายิงก็เข้ามาเพิ่มหลายแบบนะครับ ตัวนี้เป็น Texas Star มาเพิ่มนะครับ Texas Star แล้วก็มีตัวเป้ายิงหุ่นทรง IDPA นะครับ เป็นเป้าเดี่ยวนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นเป้าล้มลุก แล้วก็เป้าแบบกล่องเก็บกระสุนนะครับ สามารถแขวนติดผนังได้ นี่วันนี้มาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงราคาให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็อ๋ออันนี้มีปืนแต่งด้วยนะครับ ปืนแต่งแล้วเดี๋ยว test ให้ดู แต่งแล้วเป็นยังไง ทางนู้นนิดหน่อยจะเป็นพวก magazine สำรองนะครับ ขอเริ่มต้นที่ตัวนี้ครับ 1911 โมเดล M1911 WE ไต้หวัน นะครับ เป็นตัวที่ เชยยนบอกเลยว่าที่ร้านเราเนี่ยของหมด เกือบ 3 เดือนนะครับ ที่ไม่มีของขายทั้ง 2 สีเลยนะครับ แต่สีที่เรามีคือสีเงินเป็นรุ่นตัวไม้แท้ อันนั้นเรามีเยอะมากเราสั่งลงไว้เพราะมันเป็นรุ่นซีรีส์พิเศษที่ทำแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ เหมือนโรงงานเขาทำแค่1,000ตัวเนาะตอนนี้เราถ้าเป็นโมเดล M191 สีเงินประกับไม้แท้ลาย100 ปีเนี่ยยังพอมีนะครับ แล้วก็มีลาย S70 แล้วก็ลาย Government ถ้าเป็นลาย Springfield กับลาย S80 หมดไปแล้ว แต่วันนี้ นะครับ วันนี้เรามี M1911 ตัวซีรีส์ประกับพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นตัวประกับไม้แท้อยู่ที่ยิงเลเซอร์ล่องลึกนะครับ มันจะอยู่ที่ 4,600 บาทถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ราคาเบาๆครับ ซีรีส์ M1911 ข้างในเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ 1 ปืน 1 magazine นะครับ ยังคงให้ราคาเดิม ยังขายราคาเดิมนะครับ ตามหน้าเว็บแล้วก็ตามในลิงก์ของแชทเราขายราคาเดิม แต่ต้นทุนบอกเลยครับเพื่อนๆครับ ขยับขึ้นตัวละ100 200 แล้วแต่ผมยังให้ราคาเดิมนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวนี้ถัดไปเป็นโมเดล M1911 สีดำ BK หรือว่า Black นะครับ ลายสกรีนสีขาว 1 ปืน1 magazine นะครับ ปืนในเวอร์ชัน2022 จริงๆ 2000 ตั้งแต่ 2018 19 20 22 นี่ยังเป็นโมเดลเดิมหมดเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เป็น 1911 ที่มีเกลียวอะแดปเตอร์ลำกล้องหน้าใส่เก็บเสียงใส่ของแต่งได้ แมกกาซีนยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับ แมกกาซีนไต้หวันจะเป็นแถวเดียวนะครับ เป็นแถวเดียวบรรจุ 15 นัด โอเค ตัวนี้เดี๋ยวก่อนไปบาเลต้า เรามีตัว Hi-Capa T-Rex ครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 4.3 4.3 มาเป็น 4.3 แต่งนะครับ 4.3 นี่ของนี่บอกก่อนเลยเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับ เป็นมันชื่อว่ารุ่น Aorus นะครับตัวนี้ เป็น Hi-Capa 4.3 แต่ง V Custom .45 นะครับตัวนี้ ด้ามโมเดลทรง 2011 นี่นะครับ มีบอแม็กมาให้ ส่วนหน้าส่วนหลังเป็น fiber optic นะครับ นกแต่งทรง slender นะครับ ปีก safe สำหรับถนัดซ้ายและขวานะครับ ไกแต่งเจาะรูมา ตัวนี้ราคา 4,100 บาทนะครับผมเคยได้มาขายไม่เยอะนะครับ ได้มาแค่ 2-3 ตัว แต่วันนี้เราได้มา 6 ตัวนะครับ ครึ่งลัง แบ่งๆกันมานะครับ งาน WE ไต้หวัน แล้วก็ Hi-Capa 5.1 T-Rex นะ ตัวนี้รุ่น T-Rex นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ 4.3 แต่เป็นสไลด์สีเงิน ส่วนหน้าส่วนหลัง fiber optic นะครับ โมเดล 2011 เช่นเดียวกัน จะเหมือนกับ Hi-Capa 4.3 ทุกอย่าง แต่ลำกล้องจะยาวกว่านะครับ ลำกล้องจะยาวกว่า ลำกล้องจะเป็น 5 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น 4.5 นะครับ ต่างกันนิดนึง อันนี้ Hi-Capa 4.3 Hi-Capa 5.1 นะครับรุ่นเขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ 4,300 บาทนะฮะ ตัวปืน ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,100 บาท ราคา WE นะวันนี้เพื่อนๆครับ ใครที่ค้าขายระหว่างประเทศจะรู้ ต่างประเทศจะรู้แล้วว่าเงินหยวน เงินไต้หวันนะครับ เงินหยวน เงินเยน เงินทุกอย่างขึ้นหมดนะครับ เศรษฐกิจไทยตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ายังทรงๆนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนยังพอไปได้ เมื่อก่อนเห็นทางดีลเลอร์ผู้นำเข้าแจ้งมาว่าอัตราการแลกเปลี่ยนบ้านเรา 3 บาท 3 บาทกว่า ตอนนี้ไป 5 บาท 6 บาทแล้วนะครับ สินค้าทุกตัวมีการขยับขึ้นตัวละ100 200 ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครดูรีวิววันนี้คือราคาณปัจจุบันนี้เป็นราคาอัปเดตล่าสุดนะครับ ใครอาจไปดูรีวิวปืนต้นปี สิ้นปีที่แล้วแล้วเอามาเทียบราคาตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าราคามันขึ้นตัวละ100 200นะครับ แต่บางตัวผมต้องบอกก่อนว่าเราอุ้มไว้อยู่นะครับตัวนี้ 4,100 4,400 ขออภัยเมื่อกี้4,000 4,000 แจ้งไป 4,300 ตัวนี้ 4,400 แล้วนะครับ ขออภัยผมลืมดูสติ๊กเกอร์ตรงนี้ 4,400 บาท ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 4,100 บาท ต่างกัน 300 นะครับ ราคามา ตัวนี้ยังราคาเดิมนะครับ ตัวนี้ 3,900 ตัวนี้ 3,400 นะครับ ราคาตามนี้นะ 3,400 3,400 3,900 อ่ะ ขยับไปตัวนี้ 3,400 บาท ถ้าเป็น Beretta M92 WE นะครับ สีดำ เพื่อนๆที่ดูรีวิวนี้ สนใจนะครับ แคปหน้าจอนะครับ แบบกล้องอยู่นิ่งๆแบบนี้นะ เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด Line เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ใครถนัดทาง Facebook ก็ กดตรงลิงก์ของ Facebook ใครถนัดตรง Line ก็กดตรงลิงก์ของ Line เรายังไม่มีปลายทางนะครับที่ร้าน แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะกลับมาทำนะครับ เราบอกว่าอาจจะกลับมาทำแต่อาจจะเป็นระบบออนไลน์ที่เชื่อมต่อกับเว็บไซต์อื่นนะครับ แต่ต้องดูก่อน ต้องดูความน่าจะเป็นก่อนนะครับ เพราะว่าเคยทำปลายทางแล้วมันเหนื่อยมากเพื่อนๆครับ ตัวต่อไป นะครับ อันนี้เป็นสีเงิน ตัวนี้ 3,900 นะครับ ยังราคาเดิมนะครับ ยังราคาเดิมขึ้นมาแล้ว 200 ราคาต้นทุนนะครับ เรายังให้ราคาเดิมนะครับ แต่ใครขอส่วนลดผมบอกก่อนนะ ผมไม่มีให้นะช่วงนี้นะฮะ เพราะเราราคาเบียดทุกตัวนะครับ ตัวนี้ 3,900 สำหรับ Beretta M92 WE สีเงินนะครับ ตัวนี้เป็นตัว semi นะครับ ยังไม่ Full Auto นะ ถ้า Full Auto จะเป็น M9A1 นะครับ ถัดไป ตัว M9A1 สองรุ่นนี้มาพร้อมกันนะครับ มาแล้ว ชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอครับ สีดำวันนี้ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาท ตัวนี้จะเป็นระบบ Full Auto ได้ นะครับ รางใต้ลำกล้องนะครับ จะมีคางตรงนี้ใต้ลำกล้องเผื่อติดอุปกรณ์เสริมนะครับ แต่ถ้าเป็นโมเดล M92 จะไม่มีนะครับ ตัวนี้จะไม่ auto ตัวนี้จะ auto นะครับ อย่างงงนะเพื่อนนะ ตัวนี้ สีเงินนะครับ 4,300 บาทนะครับ เป็น Full Auto เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คางเต็ม อันนี้คางไม่เต็ม อันนี้ยิงแต่ซิงเกิลหรือ semi อย่างเดียวนะครับ ก็คือยิงปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเดียว แต่ถ้าตัวนี้ เรากดไกค้างไว้นะครับ มันจะสับอย่างนี้เลย สับ auto อย่างนี้เลยนะครับเขาเรียกว่า Full Auto นะฮะ 4,300 4,300 นะครับ แพงกว่าตัว ไม่ auto เนี่ย 400 นะสองตัวนี้หน้าตาเหมือนกันนะ ไม่งงนะ 39 34 นะครับ 43 38 นะครับ โอเค ถัดไป ตัวนี้ Glock 19 Gen 4 นะครับ Gen 4 จะอยู่ 3,500 นะครับ Glock 19 Gen 4 มี กิ๊บหลังให้ 2 ชิ้นนะครับ ไอเหล็กก้านยาวๆนี่คือเหล็กเอาไว้ดันตัวเดิมออก ส่วนสลักที่ยาวกว่านี้เอาไว้ร้อยนะครับ ร้อยแทนเวลาเราใส่กิ๊บตัวนี้นะครับ ให้กิ๊บหลังตัวนี้มา 2 อันนะครับ 2 อัน นะ ชัดเจนนะ 2 อัน แล้วมีตัวสลักร้อยมาให้อีก1 magazine 3,500 บาทนะครับ เรามาดู Gen 3 Gen 3 จะอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ ต่างกันตรงไหนเพื่อนๆครับ หน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันแค่ ลายด้ามจับ ถ้าพูดกันเอาง่ายๆนะ ถ้าเป็น Gen 3 เนี่ย ลายมันจะเป็นลายนี้ สังเกตที่ปุ่มปลดแม็กนะครับ จะเล็กกว่า ใครที่มือใหญ่ๆ แนะนำให้ใช้ Gen 3 นะครับ อันนี้ใครที่มือเล็กๆ ใช้ Gen 4 นะ ปุ่มปลดแม็กมันใหญ่เนาะ ก็ต่างกันตรงลายด้ามจับนะครับ ลายด้ามตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสไลด์ก็ถ้าเป็น Gen 3 วันนี้มันจะเป็นลายยิงเลเซอร์สีขาว ที่ตัวปืนนะครับ เป็นสกรีนสีขาว ถ้าเป็น Gen 4 เนี่ยมันจะยิงร่องลึกลงไปที่ตัวปืน นะครับ โอเค 3,500 แล้วก็ 3,300 ต่างกัน 200 ตัวนี้นะครับ เป็น Glock 17 อันนี้ไม่ auto นะครับ 19 ไม่ auto 17 จะเป็น full auto 17 วันนี้ ถ้าเป็นลาย Gen 4 จะคล้ายๆกับ Glock 19 นะครับ เป็นเลเซอร์ร่องลึก ลาย Gen 4 นะครับ มีกิ๊บหลังให้ 2 อันเหมือนกับ Glock 19 เลย แล้วก็ตัวนี้ Gen 3 Gen 3 3,500 นะครับ เดี๋ยวนะ ขออภัยสลับกัน เดี๋ยวสลับกัน Gen 3 มันถูกกว่าครับเพื่อนครับ ผมแปะสลับ Gen 3 3,300 นะครับ Gen 4 3,500 ครับ เป็นแบบนี้ เมื่อกี้น่าจะวางปืนผิดตำแหน่งนะGen 3 จะอยู่ที่ 3,300 นะครับ 17 ลาย Gen 4 จะอยู่ที่ 3,500 ต่างกันตรงแค่ลายด้ามนะครับกับปุ่มปลดแม็กเนาะ Gen 3 เล็กกว่า Gen 4 ก็ใหญ่กว่า ครับผม ตัวต่อไป เดี๋ยวเรามาดู 18 18 อยู่ทางนี้ครับ ช่างเท่เขาเรียงไว้ให้เนาะ 18 ก็จะมี Gen 4 Gen 4 นะครับ แล้วก็ Gen 3 Gen 3 3,600 Gen 4 3,700 นะครับตัวนี้นะ ต่างกัน100นี่ครับ ต่างแค่ลายด้ามจับ แต่สกรีนมาเหมือนกันนะครับ สกรีนสีขาวมาเหมือนกันเนาะ 18C ออสเตรีย 18C Gen 4 ออสเตรีย จะเอา Gen 3 ก็ได้ Gen 4 ก็ได้ แคปหน้าจอได้ ให้แคปหน้าจอเชียร์ตัวดีกว่า ค่อยๆไปเนาะ แล้วก็ ตัว 23 มันอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวหยิบตรงนี้ก็ได้ อันนั้น Gen 4 เนาะ 23 Gen 4 กับ 23 Gen 3 นะครับ Gen 3 23 นี่คือก๊อก19 เพื่อนๆ ส่วน 17 18 คือคู่กัน 17 18 หน้าตาเหมือนกันใหญ่เท่ากัน ส่วน Gen 3 เนี่ยคู่กับก๊อก19 แต่ตัว นี้มันจะมีตัวปรับโหมดเหมือน 18 นะมันจะหน้าตาเหมือนกันเห็นไหม มีปรับโหมดเหมือนกัน เอาไว้ยิงปรับโหมดนี้ไว้ทำไม เอาไว้ จุดเดียวเนี่ยเป็นทีนัดนะครับ ยิงทีนัดปั้งปั้งปั้งนะครับ ปั้ง ปั้งปั้ง แต่ถ้าเกิดปรับมาตรงนี้ เรากดไกลนะครับ มันจะสับ auto ปุ๊บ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 เป็น full auto นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัว 18 เนี่ย มันจะเทียบรุ่นกับ Glock 17 นะครับ เทียบรุ่นกับ Glock 17 ส่วน Glock 23 เนี่ยจะเทียบรุ่นกับ Glock 19 อันนี้เป็นลาย Gen 3 ส่วนตัวนี้เป็นลาย Gen 4 นะครับ จะอยู่ที่ 3,500 นะครับสำหรับ ลาย Gen 3 แล้วก็ถ้าลาย Gen 4 จะอยู่ที่ 3,600 ต่างกัน 100 นะครับ ต่างกัน 100 รีวิวหาดูใน YouTube ได้ครับเพื่อนพิมพ์ว่า Glock WE นะครับ Glock 23 WE Glock 18 WE Glock 17 Glock 17 Glock 18 Glock 19 Glock 23 Glock 26 Glock 34 Glock 35 นะครับ ตัวนี้ ก่อนที่จะไปตัวสุดท้าย AW Custom นะครับโมเดล 2011 ด้ามจับทรง Infinity ตัวนี้นะครับ ปืนทรง Infinity เนาะ ตัวนี้ขายดีนะครับสีดำดุๆเนี่ย ส่วนหน้าส่วนหลัง fiber optic นะครับไอ้เจ้าปืน3รุ่นเนี่ย หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆครับต่างแค่สีเดี๋ยวนะ พี่เท่เอามาวางผิดนะ ตัวสีทองไปไหนพี่เท่ นี่ อันนี้เป็น2003ครับ2001เดี๋ยวผมขออนุญาตหา2002ก่อน อันนี้2001 2003 2003ไปหา2002มาครับในรัง คุณเอามาวางให้ผมผิดซะแล้ว นะครับ วันนี้ช่างเท่อยู่ช่วยงานนะครับ200แน่มาแกะ อันนี้เก็บ ราคามันเท่ากันนะครับเพื่อนครับ นี่ มาแล้ว เรามาครบทุกสีนะครับเพื่อนๆนี่ปึ๊บมานี่ เขาเรียงให้ผมแล้วก็ไล่ผมมารีวิวนะฮะ อันนี้2002จะเป็นออกสีทองนะครับสีดำทอง ออกแนวสีดำทองสุลต่านหน่อย ไกสีแดงนะครับเป็นไกตรง ตัวนี้ หน้าไกตรงเหมือนกัน2001นะครับอันนี้จะเป็น3สีนะครับสีเงินสีทองสีดำสีแดงสีสีดิ นะครับ ส่วนนี้เป็น3ดำ ดำแดงแล้วก็ทองนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบแบบดุๆก็คือดำล้วนโมเดล2001 AW คืออะไร AW คือค่ายที่เป็นค่าย WE ผลิตนะครับแต่เป็นเกรด High Class ของ WE เขาทำขายโซนยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ขายทั่วประเทศแล้ว ทั่วโลกแล้วเพื่อนๆที่เล่นบีบีกันได้นะครับอ่ะ 4,700 บาทเท่ากันนะครับ อันนี้อยู่ในสนาม IPSC นะครับสนามแข่งขัน IPSC นี่เป็นเทพเลยนะครับโมเดลนี้ กับโมเดล Glock นะฮะที่กินขาดแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรา ขาดไม่ได้เลย MK1 ก็เรามาไม่เยอะนะครับทุกคนครับ เราแบ่งกันมานะครับในไทยนี้เราก็แบ่งกันมาได้ประมาณ10โหลนึงนะ10ตัวนะไม่เยอะไม่เยอะ ตัวนี้ Make in ไต้หวัน ปืน เขาจะเรียกว่าอะไรปืนโมเดลงาน ฤดูหนาวปืนโมเดลงานวัดอะไรเงี้ยจะเป็นตัวเนี้ยใครไปเห็น เขาเรียกว่ายิงให้ดาวหายใช่ไหมยิงให้ดาวหายให้หมดเนี่ยก็จะรับตุ๊กตาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นปืนโมเดลนี้ทำไมมันถึงเป็นปืนโมเดลนี้1ถูก2แรง3ดี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปืนที่ยิงในงาน ระยะใกล้ๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นระยะ3 เมตรเนี่ยยิงให้ดาวหายเนี่ยบางทียิงแล้วพุ่งตรงว่ามันเป็นลูกกระสุนที่มันเขาใช้วนเนาะใช้วนกันไปวนกันมาต้องดวงดีๆจริงๆมันถึงจะยิงแล้วทำได้อะแต่ถ้าเกิดเป็นลูกกระสุนใหม่เนี่ยหมายว่าแกะออกจากถุงแล้วมายิงเนี่ยอันนี้แม่นแน่นอนนะครับ โอเคตัวนี้ MK1 โมเดลทรงลูเกอร์หรือทรงเมาเซอร์นะครับ เฟรมบนเฟรมล่างเป็น ABS แล้วก็ตัวชุดยิงเป็นอลูมิเนียมนะครับภายในนะ เป็นระบบไก double นะครับ มี safe อยู่ตรงนี้ผมรีวิวลงใน YouTube แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมเตรียมแก๊สกับลูกไว้ให้ผมจะ test ให้ ถ้าเป็นปืนพวก WE พวกนี้แรง300 320 350นะครับแต่เจ้าตัวนี้ไฮไลท์ของมันคือเป็นปืนอัดแก๊สที่ แรง นะครับที่แรงอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ นี่มาแล้วนะ394นะ394 401เห็นไหมฮะ อันนี้ใช้แก๊สลายพรางยิงนะครับใช้แก๊สลายพรางยิง คือมันเป็นปืนที่แรง400อ่ะ มันเป็นคือปืนสั้นที่แรง400โดยไม่ต้องใช้แก๊ส CO2 นะครับ นี่ เปิดเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะ test ตัวอื่น ราคา 2,300 ราคามีขยับขึ้นมานิดหน่อยนะเพื่อนๆนะขึ้นมา200นะครับ ขึ้นมา200นะตัวนี้ของงานจากค่าย KJ Work 2,300 บาทแก๊ส250 บาทลูกถุง250 บาทนะครับซิลิโคน250 บาทค่าส่ง150อะไรเงี้ยนะไปเสร็จตกที่ 3,300 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับเป็นพวก magazine มาครับ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า มัน magazine ก็17 magazine Beretta magazine 1911อะไรพวกนี้เดี๋ยวรอสักพักนะครับน่าจะเป็นช่วงเกือบสิ้นปีเลยที่จะเข้ามาวันนี้แต่ว่าที่เรามีเข้ามาวันนี้จะเป็นแม็กสำรองของก๊อก19นะครับที่เข้ามาแล้วก็ Sig Sauer P 320 M18 M17 นะครับแล้วก็แม็ก M1911 ตูดนี้นะตูดบวก1นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า MEU นะอันนี้950ตัวนี้950อันนี้พันตัวนี้ตัวละ 1,000 ครับอันนี้950อันนี้950 magazine ของ MB03 แม็กสำรองนะครับ มีมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะตัว550อันนี้เป็นแม็กโลหะนะครับของเดิมที่ติดปืนมาจะเป็นแม็ก พลาสติก ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งเซตเลยนะทั้งตัวเลย แล้วก็ magazine ของ นี่ Cybergun magazine สำรองของ Cybergun ที่เราเอามาทำรีวิวเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาเพิ่มเติมนะครับ Classic Gun เพื่อนๆครับไม่ใช่ Cybergun Classic Gun magazine CO2 Classic Gun นะครับหรือว่าจะเอาไปใส่ Umarex ก็ได้นะครับ Umarex ของเยอรมันใช้แม็กเดียวกันกับตัวนี้ โอเคนะครับตัวละ750ดันลูกอะไรนะตัวดันลูกของ M1911 ตัวเนี้ย ตัวดันตัวเนี้ยของเดิมนะครับเพื่อนๆครับมันเป็นพลาสติกนะ บางคนเนี่ยดึงแล้วมันดันแล้วมันแตก อันนี้ เป็นเขาหล่อมาเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับอย่างดีเลยตัว350 บาทนะมาเยอะเลยนะครับอันนี้สั่งโคตรนานกว่าจะได้ของ ป่ะเดี๋ยว เราไปดูเป้ากัน ระวังระวัง ของเกกาตากล้องถอย ไม่มีตาหลังฮะเป้าเท็กซัสสตาร์นะครับ ราคาเดิมครับเพื่อนครับ 1,200 บาท เป้าแบบหมุนนะครับ ยิงตกแล้วแผ่นเพจ มันก็จะเหวี่ยงเร็วขึ้นนะครับเช่น เดี๋ยวนะ อันนี้นะครับมันก็จะเหวี่ยงเร็วขึ้น เนี่ยครับ เวลาเรายิงโดนมันนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ยิ่งเหลือน้อยยิ่งเหวี่ยงแรงครับ เป้าบีบี แล้วเวลา จะยิงทำไงครับ แปะครับ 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 นี่ครับแปะ แล้วก็เป้าทรง อันนี้ใช้ไดไฟก็ได้นะครับหรือว่าใช้ยิงจริงๆก็ได้สำหรับปืนบีบีกัน นะครับ จะเอาตัวเนี้ยไปพ่นเป็นสีแดงสีดำได้หมดนะครับด้านหลังเป็นเหล็ก เป็นแผ่นเหล็กเกี่ยวแบบนี้ นะครับ คือเราจะตั้งระยะไหนเวลาเรายิงมันก็จะเป้งอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าข้อดีของมันคือเราสามารถพ่นสีทับได้นะจะเอา ตัวละ450 บาทนะครับเป็นเป้าเหล็กขนาด2มิลนะครับความหนาขนาด2มิล เป็นงานตัด เป็นงานแผ่นตัดพลาสมามานะครับ ตัว450 บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับจะใหญ่ขึ้น จะเป็นเป้าล้มลุกนะครับจะมีเชือกให้แล้วก็ดึงแบบนี้ คือตัวเดิมเนี่ยมันเป็นตัวเล็ก ตัวเดิมมันเป็นตัวเล็กที่มันมีทั้งหมดอยู่5ตัวทีนี้ปัญหาของมันคือตัวเล็กเนี่ยเวลาดึงแล้วมันไหลตามแล้วก็ เขาเรียกว่าเวลาดึงแล้วมันไม่ค่อยอยู่แต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างดีนะครับ มันจะค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันสามารถปรับได้นะครับเนี่ยปรับตรงเนี้ยปรับให้เอียงให้งุ้มแค่ไหนได้ปรับตรงนี้นะครับปรับตัวยันนะครับเนี่ย จะให้มันตั้งฉากแบบไหนก็ได้นะครับการแรงสะท้อน ได้นะครับสามารถตั้งหัวน็อตตัวนี้ได้ เขาก็ออกแบบมาใหม่เนาะตัวนี้ตัวละ 1,200 บาท นะครับ 1,200 บาทตัวหมุนก็ 1,200 บาทและถ้าเป็นตัวเป้าไฮไลท์เลย ไอ้ตัวนี้ ไอ้กล่องตัวนี้นะครับ เนี่ยเหมาะสำหรับ BB มากเล็กๆอย่างนี้นะ มันดีอย่างหนึ่งคือด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆครับสามารถเจาะกับผนังเจาะผนังปูนแล้วก็ เอาไปแขวนเหมือนกรอบรูปได้เลยนะครับ แล้วข้อดีของมันคือถ้าเล่นในบ้านเนี่ยไอ้ตัวนี้น่าจะขายดีตัวละ 1,300 บาทนะครับ เพราะว่ามันยิงปุ๊บ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ยิง มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะแต่ว่ามันก็ไม่ต้องเดินไปตั้งไง ลูกกระสุนก็อาจจะวนอยู่ในนี้นะครับวนอยู่ในนี้เดี๋ยวเรามาลองยิงดูกันว่ามันจะได้ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวราคา รูปนกเนี่ยราคาย่อมเยาราคาย่อมเยา950 บาทตัวนี้นะครับ นี่950 บาทก็นี้เหมือนกันครับ เอาตั้งได้แขวนได้ตัวนี้นะ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรายิงตัวเล็กดีกว่าเนาะ มีเป้าเข้ามาวันนั้นเรามีตัว เป้าโยกใช่ไหมเป้าโยกมานะครับวันนี้มีไอ้พวกนี้มาเพิ่ม ปืน อันนี้ช่างเท่เขาขออนุญาตนำเสนอนิดนึงนะครับ เป็นตัว ที่เรา ดูในรีวิวเมื่อกี้นะ HX 2001ตัวนี้นะครับ โอ้แต่งเรียบร้อยนะครับ เจาะราง นะครับ เจาะเพื่อติดราง ETI นะครับเนี่ยรางจะก็ไม่ได้เบียดกับสไลด์นะครับมันจะเป็นรางตรงรุ่นของเขา ลูกค้าเลือกรางเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ dot red dot IMR ตัวนี้นะครับ red dot เปิดละ เห็นไหมครับนี่ เราจะยิงอะไรเราก็เอาสีแดงไปจิ้มอย่างเดียวเราไม่ต้องมองศูนย์หน้าและศูนย์หลังแล้วนะครับ อันนี้ซื้อแบบ combo เซตใหญ่นะครับลงกล่อง แบบนี้ ผมจำราคาไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ช่างเท่ขายไปเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เขาให้ผมรีวิวอย่างเดียวนะครับใครอยากรู้ราคาแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับแล้วก็ทักเข้ามา นอกจากที่เราแต่งนะครับ เจาะรางนะ ใส่ dot ลูกค้ายังใส่ tracer ด้วยนะครับ tracer คือ ตัวที่ยิงลูกเรืองแสงนะครับ นี่เอามาขันเข้ากับ ตัวปืนได้เลย tracer ลูกเรืองแสงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ นี่ติดติดนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดู ยิงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับยิงแล้วลูกเรืองแสงจะออกเป็นสีเขียว สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือปืน Glock 23แต่งนะครับสีเงินมันหมดลูกค้าก็เลยเลือกเอาเป็นสีดำ และพร้อมใส่ในกล่องตัวนี้ นะครับ แต่งแรงนะครับตัวนี้ ท่อยาวเนี้ยเกือบออกลำกล้องเลยแต่งแรงนะครับแต่งแม่นยำแต่งแรงแต่งแม่นยำแล้วก็ แต่ง dot ใส่ dot ด้วยใส่ dot IMR นี่เอามาแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงดูกันนะครับ เอาตัวไหนก่อนเอา tracer ก่อนดีกว่า tracer กล้องอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรายิงไอ้เป้านี้ โดนไม่โดนว่ากันอีกทีนะ ใช่ครับ เท่อยู่เปล่าปิดไฟหน่อย นี่นะครับ เขาตั้งหลักหรือยังไม่รู้นะ อันนี้ช่างแบงค์นะครับช่างแบงค์เป็นคน modify นะครับ เดี๋ยวช่างแบงค์พร้อมแล้วน่าจะตั้ง dot ให้แล้วนะนี่ตั้งแล้วครับ เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นลูกเรืองแสงไหม
ใส่ลูกธรรมดาเปล่า
เดี๋ยว น่าจะใส่ลูกธรรมดานะ อันนี้ไม่ได้ใส่ลูกเรืองแสงนะครับใส่ลูกธรรมดานะครับ โอ้โห แรงมากเดี๋ยวผมเอาลูกเรืองแสงก่อนเขาน่าจะหยิบมาผิดถุงนะเมื่อกี้นะ ลูกเรืองเปิดแล้วครับลูกเรืองแสงอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่
มันอยู่ใน
ถุงสีเขียวๆใช่ไหม
ข้างใน
นี่ไง ถุงเขียวๆเนี่ยครับ เมื่อกี้เขาน่าจะเอาลูกถุงธรรมดาไปใส่นะครับโธ่เสียหมด ขออภัยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องลูกเรืองแสงกันนะครับ ลูกเรืองแสงมันดูง่ายนะครับสีมันจะออก เขียวๆถุงละ350 บาทนะครับตัวเทเซอร์เนี่ยตัวนี้ 1,500 นะครับ เห็นไหม หรือว่าเขาใส่ถูกแล้วเราไม่ได้เปิด พยายามจะแปะราคาให้ โอเคนะครับเปิดละนี่มาแล้วมาครับ เมื่อกี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไตเติ้ลหนังใช่ไหม อันนี้มันต้องตั้งเข้าไปอีกนะครับเพราะมันไม่ล้มอาจจะต้องยิง2 นัด ประมาณนี้นะครับ แก๊สหมด โอ้ เดี๋ยวแก๊สหมดเดี๋ยวลูกหมดรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง สนุกอยู่ ยิงแล้วมันมีอะไรที่ แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าโอเคสนุกดีอย่างเงี้ยครับมีแสงออกด้วย เริ่มรุงรังแล้วครับช่างยนต์ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมน่าจะพอมองเห็นนะ แล้วต่อไปนะครับ test ตัวนี้ไอตัวนี้แรงนะครับแรงเท่าไหร่ น่าจะสัก400นะ มันเปิด auto ครับ386เอาไปยิงดีกว่าครับ ประมาณ380นะครับตัวนี้ อันนี้จะไม่เห็นลูกเรืองแสงนะครับ ได้อยู่ แก๊สหมด แก๊สหมดพอดีครับ เขาใส่แก๊สให้ผมน้อยมั้งเนี่ย หมดแล้วครับ แก๊สหมดละ <laughs> ประมาณนี้ครับช่างที่เปิดไฟได้เลย ไม่มีอะไรนะครับท้ายคลิปก็เขาแต่งปืนให้แล้วก็ ให้ช่วยรีวิวให้หน่อยก็จัดให้ครับ ประมาณนี้ อาจดูรุงรังนิดนึงนะครับช่วงท้ายคลิปนี้นะ ก็เอาสนุกว่าแล้วกันเนาะ วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ รายละเอียดของปืนแต่ง2ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำไปเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าใครอยากรู้ก็ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนะ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น แล้วเพื่อน add Facebook หรือ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ